สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่อง บทรัก บทลงทัณฑ์ เป็นงานเขียนของต้นอ้อ ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียง แล้วคุณจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆค่ะ เชิญติดตามรับฟัง นิยายเสียงเรื่อง บทรัก บทลงทัณฑ์ ตอนที่สามหายตัวลึกลับ ร่างบางระหงของแก้วก้าวพร้อมกับพราวพิดา รีบเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างรีบร้อน เมื่อได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลว่าโยสิตาหายตัวไป ยายผิงหายไปไหน น้ำเสียงของแก้วก้าวเอ่ยขึ้นเสียงสั่น ภายในใจของเธอมันร้อนรนราวไฟสุม เธอกลัวว่าโยสิตาจะเป็นอะไรไป บาดแผลของโยสิตาก็ยังไม่หายดีเลย ซ้ำร้ายยังบาดเจ็บและสลบสลายไม่ได้สติ แล้วเธอจะหายไปได้ยังไงกัน ถ้าเธอไม่ถูกใครบางคนเอาตัวไป หญิงสาวได้แต่คิดอย่างกระวนกระวายใจ ญาติของยายพิงพากลับบ้านไปแล้วหรือเปล่า พราวพิดาพูดอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไรนัก เพราะเพื่อนของเธอโทรศัพท์หาเธอตั้งแต่ได้รับข่าวจากโรงพยาบาล ซึ่งเธอเองติดถ่ายละครแล้วเพิ่งเลิกกอง เธอกลับถึงบ้านมาเพิ่งจะได้นอนไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา หญิงสาวกำลังนอนหลับสบาย แต่แล้วแก้วก้าวก็ดันโทรมากวนเธอ ให้พามาที่โรงพยาบาลเพื่อเป็นเพื่อนอีกต่างหาก แกก็รู้ว่ายายผิงไม่มีญาติที่ไหน แล้วใครจะพาตัวเธอไปล่ะ พาวพิรามองหน้าแก้วก้าวที่ทำหน้าเป็นกังวล ก่อนจะถอนหายใจออกมาแรงๆ เขาไปอยู่กับพี่ดุรงหรือเปล่า พาวพิราพูดเสียงราบเรียบ ไม่ได้รู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนกับการหายตัวไปของหญิงสาวเลยแม้แต่น้อย ทำไมเธอต้องรู้สึกอะไรด้วยล่ะ ในเมื่อโยสิตาไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเธอมากมายขนาดนั้น เดี๋ยวฉันจะลองโทรหาคุณดุรงก่อนแล้วกัน มือเรียวสวยของแก้วก้าวเปิดกระเป๋าสะพาย ก่อนจะล้วงหาโทรศัพท์มือถือราคาแพงออกมา พร้อมกับกดย้ำไปที่หน้าจอ เพื่อโทรออกหาใครบางคน สวัสดีครับ ปลายสาย เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น เมื่อเห็นเบอร์ ดาราสาวสวยระดับแถวหน้าของเมืองไทย โทรหาเขา ผิงอยู่กับคุณดุรงหรือเปล่าคะ น้ำเสียงหวาน สั่นเล็กน้อย เอ่ยปากถามปลายสาย ตอนนี้หญิงสาวรู้สึกเป็นกังวลอย่างมากกับการหายตัวไปของโยสิตา ไม่ได้อยู่ครับ เราไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่แล้วนะครับ ว่าแต่มีอะไรหรือเปล่าครับ ยายผิงหายตัวไปค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แก้วจะไปตามหาผิงเอง ครับ แก้วก้าวกดวางสาย พร้อมกับท่าทางเคร่งเครียด แล้วเดินไปมาอย่างเป็นกังวล พราวพิรามองท่าทางของเพื่อน โดยไม่เอ่ยวาจาใดๆออกมา ผ่านไปหลายวัน ร่างของโยสิตาที่นอนแน่นิ่ง ค่อยๆขยับเปลือกตาไปมา ก่อนที่จะปรือตาขึ้น แต่เธอก็ต้องหลับตาลงอีกครั้ง เมื่อแสงจ้าส่องเข้ามากระทบกับในตาของเธอ หญิงสาวค่อยๆปรับสายตาให้เข้ากับแสง ก่อนที่จะค่อยๆยันกายลุกขึ้นนั่ง พร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง โยสิตาใช้มือกุมศีรษะตัวเองทันที เมื่อความเจ็บปวดจู่โจมมาที่ศีรษะของเธอ หญิงสาวค่อยๆหยันกายลุกขึ้นจากเตียง ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ทำไมเธอถึงจำอะไรไม่ได้เลย แล้วเธอเป็นใคร มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร โยสิตาสำรวจร่างกายของตัวเองไปมา นี่เธอไปทำอะไรมา ทำไมเนื้อตัวของเธอถึงได้มีแต่รอยเขียวช้ำ ร่องรอยบาดแผลตามตัวของเธอยังคงหลงเหลืออยู่ หญิงสาวพยายามครุ่นคิดอย่างหนัก พยายามคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เคยผ่านมา แต่เธอไม่สามารถจำอะไรได้เลย ขาเรียวสวยต้องชะงัก ขณะที่เธอกำลังจะก้าวไปที่หน้าต่าง เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูห้องเข้ามา โยสิตาขมวดคิ้วเป็นปม มองหน้าชายหนุ่ม ร่างกายกำยำ ตรงหน้าด้วยความสงสัย ชายหนุ่มตรงหน้าอยู่ในชุดลำลองธรรมดา ใบหน้าของเขาหล่อเหลาคมคาย ดวงตาคมกริบสีน้ำตาล จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากหนาอวบอูม ดูรวมๆเขาเป็นผู้ชายที่เพอร์เฟกต์ จัดว่ารูปหล่อ แต่แววตาของเขากลับดูน่ากลัว ดุร้าย ฟื้นแล้วเหรอ เสียงทุ้ม เอ่ยถาม พร้อมกับจ้องใบหน้าหญิงสาวด้วยแววตาเย็นเยือก ค่ะ คุณเป็นใครคะ โยสิตา เอ่ยถามชายหนุ่ม ราชันถึงกับแสยะยิ้มร้ายกาจ มองใบหน้าเรียวสวยของหญิงสาวตรงหน้า จำไม่ได้เหรอ เดี๋ยวฉันจะช่วยฟื้นความจำให้เอาไหม ชายหนุ่มยิ้มเย้ยหยันให้แก่เธอ ดีค่ะ งั้นช่วยตอบคำถามฉันหน่อยได้ไหมคะ ว่าฉันคือใคร หญิงสาวเม้มปากเป็นเส้นตรง แล้วเอ่ยถามชายหนุ่มตรงหน้า อย่างน้อยๆ เธอจะได้รู้จักชื่อตัวเองก็ยังดี เพราะตอนนี้ในหัวสมองของเธอมันว่างเปล่า เธอจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลย เธอชื่อโยสิตา ชื่อเล่นว่าผิง หรือว่าขนมผิง เป็นเพื่อนของริตา เขากลืนน้ำลายลงคอเล็กน้อย แล้วเม้มปากตัวเองแน่นๆ เพื่อกลบความรู้สึกที่เจ็บปวดและแค้นใจที่มีต่อโยสิตา ริตา ริตาคือใครคะ ริตาคือคนที่เธอทำร้ายไงล่ะ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเรียบ แต่แววตาฉายแวว ความเหี้ยมโหดออกมาอย่างเห็นได้ชัด ไม่ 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 ไม่จริง ไม่จริง ฉัน ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้น หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ราชันพยายามข่มความโกรธเอาไว้สุดฤทธิ์ เธอจำการกระทำเลวร้ายของตัวเองไม่ได้เลยเหรอ ริตาเป็นเมียของฉัน เธอ เธอมันฆาตกร ไม่ ไม่นะ หญิงสาวเบิกตากว้างด้วยความตื่นตระหนก ตกใจกับสิ่งที่ชายหนุ่มตรงหน้าเอื้อนเอ่ยออกมา เธอไม่เชื่อว่าตัวของเธอเองจะสามารถทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้ ชายหนุ่มร่างกายกำยำปรีเข้ามาประชิดตัวเธอทันที พร้อมกับเหวี่ยงร่างของเธอลงบนเตียง โยสิตากรีดร้องออกมาอย่างตกใจ เมื่อชายหนุ่มตรงหน้าตามเข้าบีบคอของเธออย่างแรง การกระทำป่าเถื่อนของเขา มันยิ่งทำให้เธอหวาดกลัว ฉันจะทำให้เธอต้องเจ็บปวดเหมือนที่เธอทำกับริตา เขาพูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราด แววตาของเขาจ้องมองเธอด้วยแววตาที่โกรธแค้น โยสิตาดิ้นหนี พยายามจะแกะมือของเขาออก แต่ราชันกลับเพิ่มแรงบีบมากกว่าเดิม หญิงสาวดิ้นพล่าน พยายามดีดดิ้น แต่มันไม่เป็นผล เธอเริ่มเกร็ง สติของเธอเริ่มเลือนลาง และดูเหมือนว่าความตายกำลังจะเคลือบคลานเข้ามาหาเธอ คนที่ทำให้ริตาตาย อย่าหวังว่าเธอจะมีความสุข การที่ได้เห็นเธอตายทั้งเป็น มันเป็นอะไรที่สะสมแล้ว ฉันจะทำให้เธอต้องเจ็บปวดเจียนตาย ราชันเพิ่มแรงบีบคอขาวของเธอแรงขึ้นกว่าเดิม โยสิตาจับมือของเขาเอาไว้แน่น ก่อนที่สติของเธอจะดับวูบลง แล้วชายหนุ่มก็ค่อยคลายแรงบีบ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอดแรงๆ เมื่อชายหนุ่มตรงหน้าคลายแรงบีบ เขาเริ่มบีบคอของเธอแรงอีกครั้ง พอหญิงสาวใกล้ขาดอากาศหายใจ เขาก็คลายแรงบีบออก เขาจงใจทำให้เธอทรมาน ฉันอยากจะทรมานเธอให้เจ็บปวดเจียนตาย ให้สาสมกับความเจ็บปวดของหัวใจของฉันตอนนี้ ฉันเจ็บ ปล่อย ปล่อยฉันเถอะ เธอไม่เข้าใจว่าผู้ชายคนนี้ทำไมถึงได้กระทำป่าเถื่อนกับเธอแบบนี้ ปล่อยฉันนะ ไอ้คนเลว ปล่อย ปล่อยฉัน โยสิตากรีดร้องเสียงดังลั่น แต่ราชันไม่สนใจเสียงกรีดร้องของหญิงสาวตรงหน้าเขาเลยสักนิด คนอย่างเธอจะไม่ตายดีแน่นอน เธอรอดูหายนะของเธอได้เลย ชายหนุ่มเค้นเสียงพูดและมองร่างของโยสิตาด้วยความเครียดแค้น เขาจะไม่มีวันให้หญิงสาวตรงหน้าชูคออย่างมีความสุขได้อีกต่อไป ใช่ เพราะเขาต้องการให้เธอเจ็บปวด นาย นายมันคนเลว ฉันไปทำอะไรให้กับนาย ริมฝีปากบางสั่นระริก ร้องถาม พร้อมกับมองชายหนุ่มตรงหน้า น้ำตาคลอ ก่อนที่หยาดหยด น้ำตาสีใส ไหลรินอาบสองแก้ม ราชันมองใบหน้าของโยสิตาอย่างสมเพช สมเพชในความเสแสร้งของเธอ เธอมันฆาตกร เธอฆ่าริตา ร่างบางของโยสิตาลอยละลิ้ว เมื่อถูกกระชากผมแล้วเหวี่ยงอัดผนัง เธอเจ็บ เจ็บจนจุก และเจ็บร้าวไปทั้งแผ่นหลัง หญิงสาวถึงกับทรุดลงกับพื้นทันที ราชันตามไปกระชากคอเสื้อรั้งร่างของเธอขึ้นมา แล้วผลักเธอแรงๆ จนเซล้มไม่เป็นท่า ไม่จริง ฉัน ฉันไม่เคยฆ่าใคร หญิงสาวส่ายหน้าเบาๆทั้งน้ำตา ถึงโยสิตา เธอจะจำอะไรไม่ได้ แต่หญิงสาวก็มั่นใจว่า เธอไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นแน่นอน ราชันจ้องมองใบหน้าของโยสิตาด้วยแววตาเคียดแค้นชิงชัง เขาเกลียด เกลียดผู้หญิงตรงหน้ามากที่สุด โอ๊ย ฝ่ามือหนาฟาดลงที่ใบหน้าของโยสิตา จนหน้าหันไปตามแรง ความชาตอนแรกแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวดทันที เขามันคนใจร้าย เธอมองหน้าเขาทั้งน้ำตา ความเลวร้ายของเธอที่ทำไว้กับเมียของฉัน เธอต้องชดใช้อย่างแสนสาสม ชายหนุ่มประกาศกร้าว แววตาฉายแววเหี้ยมโหด เขาย่างสามขุมเข้าไปประชิดตัวเธอ จนร่างบานสั่นสะท้านด้วยความกลัว เธอรับรู้ได้ถึงความโหดร้ายที่กำลังจะคลืบคลานเข้ามาหาเธอ โยสิตากรีดร้องออกมาสุดเสียง เมื่อชายหนุ่มตรงหน้ากระชากร่างบางของเธอเหวี่ยงลงบนเตียง เธอรู้ไหมว่าผู้หญิงเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิต มันคือเรื่องอะไร การที่ถูกทำให้ตัวเองตกต่ำยิ่งกว่าโสเภณีไงล่ะ ชีวิตของเธอจะเจอยิ่งกว่านั้น ราชันเอ่ยเสียงเหี้ยม แววตาลุกโชนด้วยเพลิงโทสะ ถ้ามันสามารถเผาผลาญร่างของหญิงสาวตรงหน้าได้ เธอคงจะถูกเผาไหม้เป็นจุนไปแล้ว เขาตามเข้ามา พร้อมกับตรึงร่างของเธอเอาไว้ อย่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ถ้าฉันทำร้ายริตาจริงๆ นายก็ควรส่งฉันให้กับตำรวจสิ กฎหมายก็มี นายควรให้กฎหมายลงโทษฉันสิ ให้กฎหมายลงโทษคนอย่างเธอ มันช้าไป ต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนลงโทษเธอเอง เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น พร้อมกับแสยะยิ้มร้ายกาจ เขาไม่มีวันให้ผู้หญิงตรงหน้าของเขาลอยหน้าชูคอไปได้ เพราะเขาจะใช้ศาลเตี้ยจัดการเธอเอง คนใจร้าย นายมันใจร้าย คนเลวอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาพูดกับฉันแบบนี้ เขาฟาดฝ่ามือลงบนแก้มขาวนวลของโยสิตาอีกครั้ง หยาดน้ำตาของเธอไหลรินออกมาไม่ขาดสาย เมื่อแขนทั้งสองข้างของเธอที่ถูกพันธนาการเอาไว้เป็นอิสระ หญิงสาวรัวกำปั้นทุบหน้าอกแกร่งของเขาทันที เธอรู้ไหมว่าริตาเป็นคนที่ฉันรักมากที่สุด เธอเป็นเพื่อนแบบไหนกัน ทำไมถึงทำร้ายริตาได้อย่างเลือดเย็น ไม่จริง ฉันไม่เคยฆ่าใคร หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ถึงเธอจะจำอะไรไม่ได้ แต่เธอก็มั่นใจว่า เธอไม่มีทางทำร้ายใครได้แน่นอน ต่อให้เธอจำเรื่องเลวร้ายนี้ไม่ได้ ฉันจะเป็นคนฟื้นความจำให้เธอเอง ราชันหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ในขณะที่เขานั่งทาบทับร่างบางของโยสิตาเอาไว้ เธอคือคนที่วิ่งออกมาจากคอนโดของริตาในคืนที่เกิดเหตุ ถึงฉันจะวิ่งออกมาจากที่นั่น มันก็ไม่ได้แปลว่าฉันทำนี่ และนี่ก็คือรูปกำไลข้อมือที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ และมันก็เป็นกำไลข้อมือของเธอ เพราะเธอเคยใส่ โยสิตาถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อเขาเลื่อนรูปกำไลมาจนถึงรูปของเธอที่ใส่กำไลยืนยิ้มอยู่ โยสิตาถึงกับน้ำตาร่วงรินอีกครั้ง เมื่อเขาตอกย้ำด้วยหลักฐานว่าเธอคือฆาตกรฆ่าริตา ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ หลักฐานคาตาซะขนาดนี้ ถึงกำไรจะเป็นของฉัน แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าฉันจะเป็นคนทำนี่ เธอพูดเสียงสั่น พร้อมกลับกรอกตาไปมา เธอกำลังสับสนและพยายามคุ้นคิดอย่างหนัก แต่เธอก็ไม่สามารถจำเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นได้เลย และนี่แชทสุดท้ายที่ริตาบอกฉันว่าเขามีนัดกับเธอ และเธอก็คือคนสุดท้ายที่อยู่กับริตา ริตาไม่เคยมีศัตรูที่ไหน หลักฐานต่างๆมันโยงมาที่เธอชัดเจน แล้วตอนที่เธอวิ่งลนลานออกจากคอนโดของริตา ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ริตาเสียชีวิตพอดี เธอ เธอมันฆาตกร ฆาตกรเลือดเย็น โยสิตา เสียงกราดเกรี้ยวดุดัน จ้องมองใบหน้างามของเธอไม่หยุดหย่อน ราวกับเข็มร้อยร้อยเล่ม พุ่งเข้ามาทิ่มแทงในหัวใจของเธอ ความรู้สึกผิด กัดกินหัวใจของหญิงสาวทันที นี่เธอเป็นคนทำร้ายเพื่อนรักอย่างนั้นหรือ ทำไม ทำไมเธอถึงทำเรื่องเลวๆแบบนี้ได้ล่ะ โยสิตาร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ ใจของเธอมันบีบรัดรุนแรง เมื่อเธอได้ฟังเรื่องเลวร้ายที่เธอได้กระทำลงไป เธอต้องชดใช้ และหลังจากนี้ไป เธอก็คือทาสของฉัน ฉันนี่แหละจะเป็นผู้เขียนบทลงทัณฑ์ให้กับผู้หญิงใจร้ายอย่างเธอเอง อย่าคิดว่าคนอย่างฉันจะเห็นใจเธอ เขาเค้นเสียง มองหน้าโยสิตาด้วยความอาฆาตมาตร้าย โยสิตาไม่ได้สนใจแววตาหรือความเกรี้ยวกราดบนใบหน้าของชายหนุ่มเลย เธอกำลังเสียใจในสิ่งที่เธอได้กระทำลงไปตาหากล่ะ เธอกำลังผิดหวังในตัวของตัวเองมาก ในหัวใจของหญิงสาวกลับมีแต่ความรู้สึกผิด บาปที่มันกำลังกัดกินหัวใจของเธอ ชายหนุ่มกระชากเสื้อของโยสิตาออกจนขาดวิ่น ราวกับว่ามันเป็นเพียงผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่งก็ไม่ปาน เมื่อมันเผยให้เห็นทรวงอกขนาดใหญ่ของเธอ ที่เธอไม่ได้ใส่ชั้นใน พอถูกกระชากเสื้อออก ทรวงอกที่ขาวผ่องก็โชว์อวดความงามทันที โยสิตาพยายามดีดดิ้นเพื่อหนีการกระทำของราชัน เธอจะต้องเป็นทาสของฉัน ฉันจะเป็นเจ้าชีวิตของเธอ และฉันจะทำอะไรเธอก็ได้ เพราะชีวิตอันไร้ค่าของเธอ เธอต้องชดใช้ให้กับฉัน ชายหนุ่มจับร่างบางเล็กนอนคว่ำ จากนั้นก็หยิบไม้หวายออกมา หญิงสาวพยายามถดกายหนี แต่ไม่ทันที่จะหนีพ้น ชายหนุ่มก็พุ่งไม้หวดลงบนร่างของเธอ โยสิตากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อชายหนุ่มหวดไม้ลงกลางแผ่นหลังของเธอ ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทางร่างกาย ชายหนุ่มฟาดไม้ลงแผ่นหลังขาวๆของโยสิตา จนเลือดไหลซิบออกมา พอสาสมใจแล้ว เขาก็โยนไม้ทิ้งทันที ฆ่าฉัน ฆ่าฉันให้ตายเสียเถอะ ให้ฉันตายไปพร้อมกับริตา เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด ความเจ็บปวดที่ร่างกายไม่เจ็บปวดเท่าหัวใจของเธอตอนนี้ เขาจับเธอนอนหงาย พร้อมกับจ้องหน้าเธอด้วยแววตาที่เครียดแค้น ตายอย่างนั้นเหรอ เธอคิดว่าความตายของเธอจะชดใช้ให้กับฉันกับริตาได้หรือไง มันไม่มีวันชดใช้กันได้หรอกนะ เพราะต่อให้เธอเอาความตายมาชดใช้ ใช้ยังไง เธอก็ใช้ให้ฉันไม่หมด ไม่มีวันหมด ฉันจะทำให้เธอเจ็บกับชีวิตเร็วๆของเธอ จนกว่าจะค่อยๆตายลงไป เพราะความผิดและบาปในหัวใจของเธอเอง ฉันต้องการเห็นเธอตายอย่างทรมาน เขาใช้เศษผ้ามัดแขนของเธอเอาไว้กับหัวเตียง ก่อนที่จะกระชากกางเกงของโยสิตาออกจนขาดวิ่น อย่า อย่าทำแบบนี้กับฉันเลย ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าฉันให้ตายไปเลยเถอะ แต่ขอร้อง ขอร้อง อย่าย่ำยีฉันเลยนะ ชายหนุ่มใช้มือตะปบลงบนทรวงอกของเธอ ก่อนที่จะบีบเค้นจนมันแทบจะแหลกเหลวคามือของเขา เจ็บ อย่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ หญิงสาว เอ่ยวิงวอน แต่ราชันกลับไม่สนใจคำวิงวอนนั้นเลย เขาเพิ่มแรงบีบเค้น พร้อมกับเสยะยิ้มร้ายกาจมองหน้าหญิงสาวตรงหน้าด้วยความสาแก่ใจ เพราะเขาต้องการให้เธอเจ็บปวด อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ได้โปรด ได้โปรดเธอ โยสิตากรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เมื่อราชันเพิ่มการกระทำที่รุนแรงขึ้น ได้โปรด อย่าทำฉันเลยนะ ฉันจะทำให้เธอเจ็บและไร้ค่ายิ่งกว่าโสเภณี ชายหนุ่มเค้นเสียงทุ้มต่ำ น้ำเสียงเยือกเย็นออกมา พร้อมกับลุกขึ้นถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก โยสิตาถึงกับเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เธอส่ายหน้าไปมาทางน้ำตา นายจะทำอะไร เธอร้องถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ พยายามกัดฟันข่มความเจ็บปวดที่แผ่นหลัง เธอถดถอยกาย พยายามดิ้นหนี แต่มันก็ไม่เป็นผล เมื่อแขนของเธอถูกพันธนาการเอาไว้ อย่า อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ไร้คำพูดใดๆ หลุดออกมาจากปากของชายหนุ่ม เขาลงมือปฏิบัติการกับโยสิตาอย่างรุนแรงและเลือดเย็น ความเจ็บปวดเกิดขึ้นกลางใจของหญิงสาวทันที ยิ่งเห็นโยสิตาร้องไห้อย่างเจ็บปวด ชายหนุ่มก็ยิ่งสาแก่ใจ เมื่อเขาพยายามกระแทกกระทัน ยัดเยียดความเป็นชายให้กับเธอ เธอพยายามดิ้นรนหนี แต่ชายหนุ่มกลับจับเอวคอดของเธอเอาไว้แน่น อย่า พอ พอได้แล้ว เธอเอ่ยคำขอร้อง คำอ้อนวอนทั้งน้ำตา พยายามอ้อนวอนเขา แต่ชายหนุ่มกลับไม่สนใจคำวิงวอนนั้นจากเธอเลย โยสิตากรีดร้องออกมาสุดเสียง เมื่อชายหนุ่มกระทำย่ำยีกับร่างกายของเธอ ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ความเจ็บปวดถูกกลั่นกรองเป็นหยาดน้ำตา เม็ดใส ไหลลินอาบสองแก้มนวล ราชันครางในลำคอเบาๆ เมื่อเขายัดเยียดความเป็นชายให้แก่เธอ โยสิตาสั่นเกร็งอย่างหนัก ร้องไห้ออกมาอย่างน่าเวทนา เธอกรีดร้องออกมาสุดเสียง เมื่อซาตานร้ายที่ย่ำยีเธอ ใช้ฟันกัดเธอไปทั่ว ได้โปรด พอ พอได้แล้ว โยสิตา เอ่ยคำวิงวอนทั้งน้ำตา พอสักที เธอเอ่ยเสียงแหบพร่า พร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินอาบแก้ม ความเจ็บปวดที่เขากระทำรุนแรงต่อเธอ มันเจ็บปวด จนเธอแทบจะทนไม่ไหว เขาบดริมฝีปาก ลงบนปากเรียวเล็กอวบอิ่มของเธออีกครั้ง จุ่มพิษอันเร่าร้อน รุนแรง โยสิตาแทบขาดอากาศหายใจ เพราะรสจูบของเขา โยสิตาเบือนหน้านี้ให้พ้นจากการกระทำของเขา พอสักทีเถอะ ริมฝีปากเล็ก เอ่ยคำวิงวอนด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า ความเจ็บปวดมันเล่นพล่านไปทั่วทั้งร่างกาย พอ พอได้แล้ว ได้โปรด เธอเอ่ยทั้งน้ำตา เธอเป็นแค่ทาส อย่ามาทำอวดดี นางฆาตกร เหมือนหนามแหลมทิ่มแทงหัวใจของหญิงสาวซ้ำๆ เมื่อเขาตอกย้ำว่า เธอเป็นฆาตกร เธอจะอยู่กับความผิดบาปแบบนี้ไปตลอดชีวิตได้อย่างไร เธอจะใช้ชีวิตโดยไม่รู้สึกผิดได้อย่างไรกัน ผ่านไปอีกหลายชั่วโมง ชายหนุ่มก็ยังไม่หยุดการกระทำรุนแรงต่อเธอ ได้โปรด หญิงสาวเอ่ยออกมาอย่างแผ่วเบา เปลือกตาของเธอหนักอึ้ง สติของเธอเริ่มจะเลือนลาง ร่างกายของเธอเจ็บปวดไปหมดทั้งร่าง แต่ไม่เจ็บเท่าหัวใจของเธอที่ได้รับรู้เรื่องเลวร้าย ว่าเธอเป็นคนฆ่าเพื่อนรักของตัวเอง ตอนนี้เธอเริ่มจะหมดแรง ในขณะที่สติของเธอเลือนลาง ใกล้จะหมดสติลงไปทุกที พิง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอนะ หนีไป พิง หนีไป เสียงหวานแผ่วเบา ดังขึ้นข้างๆหู เธอไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงของใคร เสียงแผ่วเบานั้น เธอยังไม่ทันได้คิดว่าเป็นเสียงของใคร สติของเธอก็ดับวูบลง เขากระแทกความเป็นชายใส่เธอครั้งสุดท้ายเน้นๆ พร้อมกับปล่อยสายธารน้ำรักเข้าไปในตัวเธอทุกหยดหยาด เมื่อเห็นว่าโยสิตาสลบไปแล้ว เขาแสยะยิ้มร้าย มองร่างอันเปลือยเปล่าของโยสิตาอย่างเย้ยหยัน ขาแกร่งก้าวลงจากเตียง พร้อมกับหยิบบุหรี่ราคาแพงออกมาสูบ ก่อนจะพ่นควันขาวลอยคุ้ง เขายืนมองออกไปนอกหน้าต่าง มองดูทิวทัศน์ภายนอกที่กว้างสุดลูกหูลูกตา เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น ราชันเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา พร้อมกับกดรับสาย มีอะไร โยสิตาหายตัวไปจากโรงพยาบาล ราชัน แกมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่ไหม ฉันสงสัยมาหลายวันแล้วว่าแกหายไปไหน ฉันโทรหาแกปิดเครื่องตลอดเลย พอฉันโทรถามลูกน้องของแก แต่ก็ไม่มีใครบอกฉันได้สักคนว่าแกอยู่ที่ไหน ราชัน ตอนนี้แกอยู่ที่ไหน ฉันอยู่บ้านสวน ราชันเอ่ยขึ้น ก่อนที่เขาจะทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้น พร้อมกับเหยียบขยี้มันอย่างไม่ใยดี เขาปลายตามองร่างเปลือยเปล่าของโยสิตาที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง พร้อมกับเลือดสีสดเปรอะเปื้อนผ้าปูที่นอนเต็มไปหมด ยิ่งเธอเจ็บปวด เขาก็ยิ่งดีใจ ฉันกำลังจะไปหานาย แล้วโยสิตาล่ะ อยู่กับฉัน ไอ้ราชัน นี่แกทำอะไรลงไปรู้ตัวบ้างไหม ฉันเคยบอกแกแล้ว ไม่ใช่เหรอ ว่าผู้หญิงคนนั้น มันต้องชดใช้ ไอ้ชัน แกทำแบบนั้นมันไม่ถูกนะ แกรู้ไหมว่าแกกำลังทำตัวเป็นศาลเตี้ย ถ้าโยสิตาเขาทำจริงๆ แกน่าจะให้กฎหมายจัดการเธอมากกว่า อีกอย่าง เรื่องนี้แค่กำไรกับภาพ มันไม่ได้แปลว่าเธอจะเป็นคนทำนะ ให้กฎหมายจัดการเธอดีกว่า ฉันไม่สนกฎหมายอะไรทั้งนั้น แกเลิกพูดเรื่องนี้กับฉันได้เลย จะมาก็มา ไม่มาก็แล้วแต่แก ราชันพูดขึ้นอย่างไม่ยี่รา พร้อมกับเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัว บ้านสวนที่เมืองกาญใช่ไหม ใช่ รีบๆล่ะ ไอ้เวรฉันอยู่กรุงเทพนะกำลังไป แล้วอย่าบอกใครล่ะ เออเออรู้แล้วล่ะ แค่นี้นะ ฉันกำลังขับรถอยู่ อืม ราชันกดวางสาย พร้อมกับวางโทรศัพท์ไว้บนหัวเตียง เขาแสยะยิ้มร้ายกาจมองคนที่นอนหมดสติอย่างสมเพชพร้อมกับเดินเข้าห้องน้ำไป จบตอนที่สามค่ะ หายตัวลึกลับ ในนิยายเสียงเรื่อง บทรัก บทลงทัณฑ์ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ